ก็ฟังเสียงแคนเสียงพิณโตตีตงต้อยต้อยโตตีตง นี่ก็นึกถึงบรรยากาศที่หอยโข่งเคยอยู่ตามท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาเลยนะครับคุณผู้ฟังจ๋า เป็นบรรยากาศที่บอกเลยว่า เงียบสงบบรรยากาศดี
เสียงแคน
มีเสียงนกเสียงการ้อง
ไม่กิน
และก็ที่สำคัญครับช่วงหน้าฝน
แรงแดดออกสาว
ฝนตกลงมา
เลี้ยงมา
น้ำเจิงนองทุ่งนาครับ
เล่นแตร
มีกบมีเขียดร้องอบอบเอฟเอฟ
สาวนั่ง
<laughs> ก็ร้องอย่างนี้แหละนะเขียดร้องอบอบเอฟเอฟ
เป่า
คุณย่าคุณตาคุณยายก็อยู่กันคนละมุมคุณพ่อคุณแม่อยู่คนละที่
เกิดจากมือ
คุณพ่อก็อยู่ที่นู่นปลายหัวนา
ดินแดนอดอยาก
คุณแม่ก็อยู่สวนพริกสวนครัวต่างๆคุณย่าก็นั่งเคี้ยวหมาก
เขาเอิ้นว่าเมือง
จากนั้นก็ร้องตะโกนบอกเรา ลูกเอ้ยลูกหลานเอ้ยหลาน
ไหม
เราก็เล่นน้ำอยู่กลางคันนานั่นแหละครับแถวทุ่งนาอยู่ข้างๆคันนา น้ำก็ไม่ลึกหรอกครับคันนานี้ก็จะประมาณสัก
อยู่ตาม
ประมาณหัวเข่านะฮะสูงหัวเข่านิดนึงนะครับน้ำก็
ไอคุณดี
ฝนตกใหม่ๆอะไรประมาณนี้ครับโดดตุ้ม
ไหม
ตุ้มตุ้มตามตามนะโดดเล่นกันสนุกสนานพี่กับน้อง
ชอบไหม
แต่ว่าก่อนโดดต้องดูดีๆนะมีตอไหม
เสียงแคน
ถ้ามีตอนี่ไม่ได้นะโดดลงไปจึกออกจึกออก <laughs> ยุ่งเนี่ยโรงพยาบาลอีกนะฮะ
จ้างเก็บหมอนไป
สักพักคุณพ่อก็นู่นนะฮะได้ควาย
คนที่เลี้ยงมา
หนึ่งตัวนะครับพร้อมคลาดและก็ไถ
ใจเลยชี
ใส่แอกเรียบร้อยครับผมไถประจำการเรียบร้อยได้ยินแต่เสียงนะคุณพ่อ
เอานี้
กับควายนะครับทะเลาะกันอยู่กลางทุ่งนานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> นี่คือบรรยากาศครับ คุณยายคุณย่าก็จะเรียกแล้วลูกเอ้ยลูก ได้ยินเสียงย่าไหม ได้ยินเสียงยายไหมเนี่ย ตะโกนมาจากขนำเนี่ยเถียงนาบ้านหอยโข่ง เราก็เล่นเป็นเด็กอยู่เนาะไม่สนใจ พอนั้นปุ๊บ หนาว <laughs> หนาวสั่นวิ่งมาเนี่ยที่เถียงนาเนี่ยเถียงนาบ้านหอยโข่งเรียกเถียงนาเด้ แล้วก็นะคุณย่าก็เช็ดตัวให้นะครับกางเกงไม่ได้ใส่หรอกหอยโข่งอ่ะกางเกงในก็ไม่มี ปะเปือยเลยครับผมอย่าจินตนาการนะใครที่ฟังอยู่ห้ามจินตนาการเด็ดขาด <laughs> ให้รู้แค่ว่าตอนเป็นเด็กไม่ได้ใส่กางเกง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายล่ะ ตอนอายุ2 ขวบ3 ขวบโดดน้ำแก้ผ้าโดดน้ำตามคลองตามห้วยหนองคลองบึงบ้านเรานะครับคุณผู้ฟัง ก็จะเป็นแบบนั้น นะตอนนั้นคุณย่าก็ยังแข็งแรงดีอยู่เคี้ยวหมากขนาดแก่นคูนนะแข็งๆยังเคี้ยวได้เลย <laughs> ลูกหมากเหนียวเหนียวแข็งๆยังเคี้ยวได้เลยเนี่ยเก่งแค่ไหนเอา นะฮะไม่ธรรมดานะอย่างเช่นคุณยายหนูเล็กทุกวันนี้ก็ยังกินยังเคี้ยวอยู่เลย นะถือว่าเป็นคนที่แข็งแรงนะฮะใครที่เคี้ยวหมากได้เพราะว่ามีอะไร มีแก่นคูนนี่แข็งนะแก่นคูนนะ <laughs> ต้นคูนเนี่ย ที่เอามาเคี้ยวหมากกินหมากแล้วก็มีลูกหมากอะไรต่างๆด้วยตำตำตำเข้าไปเห็นว่าแม่ก็ไม่ได้เคี้ยวมันทั้งต้นหรอกหอยโข่งเอ้ยแม่ก็ไม่ได้ปึกขนาดนั้น <laughs> แม่ก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็มาตำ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 ก่อนเคี้ยวอยู่ถ้าเคี้ยวแก่นทั้งแก่นนะโอ้โห อย่าว่าแต่ฟันเราเลยฟันรถไถก็เอาไม่เข้านะแก่นคูนเนี่ย <laughs> นะครับเมื่อวันเวลาผ่านไปจากคุณผู้ฟังจ๋าทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ความสุข ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะของเราทุกๆอย่างที่อยู่ในร่างกายก็ค่อยๆเสื่อมตามกาลเวลา สังเกตตัวเองครับดูหนังหน้าทางกระจกแล้วโอ้ ฉันแก่แล้วเหรอนี่ ทำไมตกปีนี้ทำไมแย่จัง จะไม่ได้แย่อย่างไรล่ะครับผมใช้มาตั้งกี่ปีละ80 ปี90 ปีแล้วจะให้สาวสวยปิ้งอยู่เหมือนเมื่อก่อนนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าเด็กรุ่นไหนวัยไหนครับเขาก็ต้องแก่ตามเราคนเกิดก่อนก็แก่ก่อน แต่ใช่ว่าเกิดก่อนนะครับ จะไปก่อนไม่ใช่ <laughs> เกิดก่อนยังอยู่ทุกวันนี้มีเยอะแยะไปนะครับเกิดทีหลังไปก่อนก็มี ดูที่ว่าใครดูแลสุขภาพของตัวเองใครดูแลร่างกายของตัวเองดีกว่ากันแค่นั้นเองไม่ว่าจะเป็นการเดินการเหินการไปการมาอุบัติเหตุต่างๆนี่แหละถ้าหากเราดูแลดีเราก็จะเกิดอุบัติเหตุน้อย นั่นเองครับแต่ถ้าหากเราเผลอเลอหรือว่านะครับประมาทในชีวิตไม่แน่ครับเราอาจจะไม่แก่ก็ได้ไปก่อนวัยอันควรก็มีครับฉะนั้นแล้วนะครับเรารีบดูแลสุขภาพของเรานะฮะในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการอยู่การกินการใช้สิ่งต่างๆให้เกิดประโยชน์กับตัวเราให้มากที่สุดครับยาน้ำสมุนไพรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลย095 234 5640ย้ำจ้าย้ำอ้าวจดเบอร์โทรนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เสียงจะแหบแล้ว 0 9 5 2 3 4 5 6 4 0 จำกันได้ไหม ไม่ได้บอกอีกทีหนึ่ง 0 9 5 2 3 4 5 6 4 0 ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณที่ติดตามรายการและก็ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจครับผม